สวัสดีครับ ยิ้มป่าลั่นนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาตี 5ครับนี่ครับอุณหภูมิ 14 องศากว่า เราจะออกไปยามหนูกันนะครับ ขออภัยด้วยครับที่เสียงแหบเสียงแห้ง เนื่องจากอากาศเปลี่ยนครับ ก็วางไม่ไกลนะครับใกล้ๆบ้านครับ ใกล้ๆฟาร์มหมูนี่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปชมผลงานกันครับว่าจะมีไหม ดูหมาเยอะเลย นะครับ เดี๋ยวไปถึงที่หมายจะถ่ายให้ดูครับ ครับลุยเลยครับ หมาเยอะครับ เดินหลังแรกกันก่อนเลย อ้าวปรับขยับครับ ติดนะครับ ข้าวโพดหายครับ แสดงว่ามีอีกตัวแน่เลยเนี่ย คู่ครับแก้กลับอยู่ครับ โอ้ย เป็นหนูครัวครับพุกเล็ก ดักไว้ไม่กี่หลังครับ ไม่มีร่องรอยให้ดัก ขออนุญาตวางก่อนครับ เห็นก่อน เดินดูก่อนเรื่อยๆ หลังนี้เงียบนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บ มีผลงานเยอะไหม กลับกระดึงกระดอน ติดนะครับ ก็จะเป็น พุกเหมือนกันครับพุกเล็ก ตัวกระดูกกำลังกรอบๆครับ สองแต้ม นี่นะครับ วางไว้ก่อนครับ ตรงไหนอีกเอ่ย จำไม่ค่อยได้ครับ อ้าว ผิดคิวครับผิดคิว เห็นไหมครับท่านผู้ชม นกกระปูดมาติดครับ นี่เราไม่ได้เจตนาเอาเขานะครับ เขาคงเข้ามากินข้าวโพดนะครับ เดี๋ยวดูอีกหลังนึง หลังนี้ไม่ลั่นนะครับ เห็นไหมครับ ทำยังไงดี ผิดคิวนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ปล่อยเขาไปนะครับไม่รู้ว่าเขาจะไปได้ไหม ขาหักหรือเปล่าก็ไม่รู้ แก้เชือกก่อน ทุลักทุเล ขาหักครับ โอเคครับ ปิดคิวครับคลิปนี้ ได้หนูมาสอง นี่นะครับ หนูสองนกหนึ่ง เดี๋ยวเราเคลียร์นกนะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยเขาไป เราไม่รู้เขาจะไปได้ปะ เราไม่ได้ทารุณกรรมสัตว์หรือ จับสัตว์คุ้มครองนะครับ เขามาติดเองครับ โอเคครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ สวัสดีครับ